แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ ราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 31 เอ๊ะเด็กนั่น เฮ้ย มันต้านพลังของผู้โสดได้ นี่มันยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง แม้แต่คุณทวดถ้าโดนท่านี้เข้าไปก็ยากที่จะไร้ร่องรอยขีดข่วน ไอเด็กนี่ ในเมื่อตาแกผ่านไปแล้วต่อไปก็ตาฉันบ้างล่ะ ฟิวฟิบ เอ๊ะ หายไปไหนแล้ว ฟุม หืม เฮ้ย ติว ฟิว ผู้สอ ลุกขึ้นเถอะ ผมจะพาส่งคุณกลับเอง เขาเป็นใครกันแน่นะ ค่าซ่อมตึกพวกแกจ่ายด้วยล่ะไม่งั้นฉันจะไปหาพวกแกเรียงคน ครับ เขากำลังพาเรากลับไปสกุลหลีงั้นเหรอ กลับไปตอนนี้ก็คงจบแบบเดิม สกุลหลีตอนนี้จะยังเหมือนตอนนั้นไหมนะ คุณคือหลี่เยี่ยนใช่ไหมคะ ช่วยเซ็นลายเซ็นให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ได้อยู่แล้วค่ะว่าแต่จะให้เซ็นตรงไหนคะ บนเสื้อฉันเลยค่ะขอบคุณนะคะ เฮ้ยดีใจจังเลยขอบคุณค่ะ แฟนคลับเยอะขนาดนี้ประสบความสำเร็จแบบนี้ คุณคงมีความสุขมากเลยสินะ นายคิดว่าฉันดูมีความสุขมากไหมล่ะ มีพ่อแม่คอยเป็นห่วงมีแฟนคลับที่ชื่นชม มีเงินใช้ไม่หมดนี่ไม่ใช่ความสุขเหรอ ตอนนี้คุณก็แค่เจออุปสรรคในชีวิตบ้างก็แค่นั้น บนโลกใบนี้มีคนมากมายเพียงแค่ต้องการอิ่มท้องแต่กลับต้องลงแรงมหาศาล คุณคงคิดภาพไม่ออกหรอก ชีวิต ที่เพื่อมันโถลูกเดียว ต้องยอมเลือดตกยางออก ที่จริง ฉันก็มีความสุขมากนั่นแหละ ใช่สิ เธอมีความสุขมาก มากจนสิ้นลืมน้องชายของตัวเองไปแล้ว สกุลหลี่จินหลิง ที่นี่แหละบ้านของฉัน นาย จะเข้าบ้านก่อนหรือเปล่า ไม่เป็นไรภารกิจที่องค์กรให้มาคือพาคุณกลับตอนนี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวก่อน นายช่วยฉันไว้ ฉันต้องตอบแทนสิ จะยอมให้เขาไปไม่ได้พลังของเขาแข็งแกร่งลึกล้ำมากอย่างถึง เขาเป็นความหวังเดียวของสกุลหลี่ของเรา แม่ของหลี่เยี่ยนและปิงฟาน หยวนชิงหลง เอ๊ะ เสี่ยวเยี่ยนไม่เป็นไรใช่ไหม ลูกสาวแม่ แม่ตกใจแทบแย่ถ้าลูกเป็นอะไรไป ต่อไปแม่จะมีชีวิตอยู่ยังไง แม่ สวัสดีจ้าป้าเป็นแม่ของหลี่เยี่ยนชื่อหยวนชิงหยงขอบคุณเธอนะที่ช่วยลูกสาวป้าไว้ ไม่เป็นไรครับคุณป้า ต่อกันตอนที่32กันนะครับ หลานชายไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ ทำไมตาแดงแบบนั้นล่ะ เปล่าครับ แม่คะเขาเป็นคนเงียบๆแต่เขาก็ช่วยหนูไว้ เขาเป็นคนดีนะคะ พวกเราเลี้ยงข้าวเขาสักมื้อเถอะค่ะ ก็ดีนะหนุ่มน้อยมากินข้าวที่บ้านป้าสิจ๊ะ เดี๋ยวป้าทำอาหารเอง ตอบแทนที่ช่วยลูกสาวป้า ครับ อาหารที่แม่ทำ10 กว่าปีแล้ว ตึด อะไรของเขาน่ะ ตอนเราชวนล่ะไม่มาแต่พอแม่ถามคำเดียวตกลงซะงั้น ผู้อาวุโสสกุลหลี่ หลี่เต้าตง เฮ้ยเด็กที่ตามหลี่เยี่ยนกลับมามันมีแผน ผู้อาวุโสหมายความว่ายังไงครับ เขาเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตลูกสาวผมไว้นะครับ หลี่ห้าว ตอนนี้สกุลหลี่ของเรากำลังอยู่ในช่วงวิกฤต จะโดนสกุลเจ้านำทัพมาบุกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทุกคนล้วนแล้วแต่เอาตัวรอด ออกห่างจากพวกเรา แต่ไอเด็กนี่ ตัวคนเดียวกลับเข้ามาช่วยเหลือ ไม่รู้สึกว่ามันน่าสงสัยหรือยังไง เอ๊ะท่าน หมายความว่าเขาเป็นไส้ศึกของสกุลเจ้างั้นเหรอครับ เป็นไปได้สูงมาก ไปส่งเขากลับซะแต่อย่าทำอะไรบุ่มบาม จากที่เสี่ยวเยี่ยนชื่นชมไม่หยุดปาก พลังของเขาต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เข้าใจแล้วครับผมจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ ทานผลไม้รองท้องก่อนนะจ๊ะ นี่เขา เฮ้ยหนูก็ไม่รู้ค่ะ ฝั่งนั้นเป็นลานที่ต่อเติมเพิ่มขึ้นมาเหรอครับ ใช่แล้วอยากไปดูหน่อยไหมล่ะ ลานแบบนี้เมื่อสมัยก่อนตอนที่พวกเราอาศัยอยู่ที่ชีซู มันได้ถูกแผ่นดินไหวถล่มเสียหาย พ่อฉันก็เลยให้สร้างมันขึ้นมาจากความทรงจำ เอ๊ะ นี่พวกเขายังจำบ้านที่พวกเราอยู่กันตอนนั้นได้อยู่เหรอ ต้นไม้ต้นนี้ แง่แง่ โดดลงมาเลยพ่อรอรับอยู่ แง่แง่พ่อครับ กล้ากล้าหน่อยลูกทำได้พ่อจะรับลูกไว้แน่นอน งั้น พ่อต้องรับผมนะ พ่อผมมาแล้วรับนะ เธอคือปิงฟานสินะ เอ๊ะเสียงนี้ เขาสุขุมขึ้นมากจริงๆ ถ้าไม่มีธุระอื่นแล้ว เชิญเธอออกไปจากบ้านสกุลหลี่ด้วย เพราะอีกไม่นานครอบครัวของเราจะต้องรับศึกหนัก เราไม่อยากให้เธอโดนลูกหลงไปด้วย พ่อคะแต่เขาเก่งมากเลยนะคะเขาสามารถช่วยพวกเราได้ หุบปากพ่อกำลังคุยกับคนอื่นอยู่ใครให้ลูกพูดแทรก พ่อ นี่คุณกำลังหมายความว่า ให้ผมใส่หัวออกไปใช่ไหม จบตอนแล้วนะครับอ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด Subscribe กระดิ่ง ด้วยนะครับ